แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณ
ครับ อะไรอ่ะ
ละครเรื่องใหม่ของช่องวันที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอติดตามเลยนั่นก็คือพนมนาคานะคะ
เออ
ในช่วงข่าวบันเทิงแบบนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศริมฝั่งโขง
อุ้ย
คือเขาอะบวงสรวงหน้าตึกเราไปแล้วนะ
ใช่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 
แต่เขาจะมีบวงสรวงใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปเลยนะคะ
อืม
คือเขาไปที่จังหวัดนครพนมเลย ไปบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะ
ที่สุดมีการแบบรำเริมอะไรใด
เออ
ๆ นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ละครกำลังจะ on air ต้นเดือนกันยานี้นะครับ ทางทีมงานแล้วก็นักแสดงก็เลยร่วมกันมาบวงสรวง เพื่อความเป็นสิริมงคลของละครเรื่องนี้ในการที่จะฉายให้ on air ให้ได้ดูกันทั่วประเทศครับ
จริงๆก็อย่างที่พี่สันบอกนะเรามีการบวงสรวงตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนเราได้ เพิ่มสิริมงคลให้กับเรา เหมือนเราขอขมาเขาด้วย ได้เห็นปาฏิหาริย์อะไรเยอะครับ วันนี้ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นรู้สึกดีขึ้นที่ได้มาทำที่นี่ด้วย
รู้สึกว่าเป็นการบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการพอสมควรด้วยสถานที่ด้วยผู้คนเยอะแยะ แล้วก็ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมของพวกเราที่พวกเราก็เข้าร่วมกับบรรยากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีความยินดีมากๆค่ะที่วันนี้ได้มารำค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ให้กับละครเราด้วยค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.